สวัสดีครับ วันนี้เช้าวันจันทร์ที่ สิบแปด ธันวานะครับผม วันนี้มารีวิวปืนหนังสติ๊กสไลด์ นะครับ แบบท้ายใหญ่นะครับ แบบทรง ซี แซด แบบคลาสสิกนะครับผม ยาวชัก หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เซนนะครับผม จะผมจะใช้เป็นลูกตัวนี้นะครับ ลูก แปด มิลนะครับผม ลูกเหล็ก แปด มิล แล้วก็เป็นลูกดินผสมเหล็กนะครับ ลูกดินผสมเหล็ก เป็นตัวนี้จะเป็นตัว สิบ มิล ลูกดินผสมเหล็กนะครับ เห็นนะครับ นี่เลยนะครับ ลูกดินผสมเหล็ก ตัว สิบ มิลนะครับ เป้าเทสด้านนู้นนะครับผม ระยะ ยี่สิบ เมตรนะครับ เป็นกระป๋องสีนะครับผม ระยะ ยี่สิบ เมตร ตัวนี้จะเป็นตัวยาวนะครับ <coughs> ตัวนี้จะเป็นตัวยาว ยาวมาก ใหญ่นะครับผม ก็เป็นคลิปที่ลงไปเมื่อวานนี้นะครับผม เมื่อวานตอนเย็นๆนะครับผมที่ลงไป แต่นี้จะเป็นคลิปรีวิวนะครับ การใช้งานนะครับ <coughs> ช่วงนี้เช้าอยู่เลยนะครับผม ประมาณสักประมาณเจ็ดโมงได้ เจ็ดโมงหรือว่าเจ็ดโมงกว่าๆ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เพราะว่าตัวนี้จะติด red dot นะครับ ก็จะเล็งง่ายนะครับ ติด red dot เล็งง่ายยิงง่ายนะครับ ระบบไกลทางนะครับ ยาวรวมๆหนึ่งร้อยหกสิบเซนนะครับ ชักหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับผม ก็เดี๋ยวมาจัดยิงให้เลยครับ ยาวมากนะครับ งานหนังติ๊กสไลด์นะครับ ราคาอยู่ที่ สี่พัน สี่พันหนึ่งร้อย สี่พันสองร้อย ประมาณนี้ครับ อยู่ที่พื้นที่นะครับผม ตัวนี้จะได้ครบเลยนะครับ ได้ครบเลยแบบนี้เลยนะครับผม มาเทสกันเลยครับ ไม่รอช้าแล้วครับ วิธีการขึ้นยางนะครับ เอาลูกใส่ก่อนนะครับ ใส่ที่ยางนะครับ ใส่แบบนี้ ใส่ไว้กลางๆนะครับ แล้วก็ขึ้น เสียบเข้าไปในง่ามนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เหยียบ ง่ามสไลด์นะครับ ค่อนข้างสูงหน่อยนะครับ เพราะว่าช่วงชักยาวนะครับ นะครับ ประมาณนี้นะครับ พร้อมใช้งานนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่ามีรถวิ่งผ่านนะครับ อาจจะมีเสียงรถรบกวนนิดนึงนะครับ เพราะว่าอยู่ใกล้ทางนะครับผม โอเคนะครับเดี๋ยวผมมาเทสให้เลยนะครับเริ่มกันที่กระป๋องแรกเลยนะครับ ครับเรียบร้อยนะครับ ลูกเหล็กนะครับผมเมื่อกี้ผมยิงใช้ลูกเหล็กครับ เดี๋ยวลูกดินเอาไว้ที่หลังนะครับ ค่อนข้างไกลนะครับ ตัวนี้กระบอกนี้ใส่ได้ลูกตั้งแต่ เจ็ดนะครับผมเจ็ดมิล เจ็ด ถึงสิบหกครับ สิบหกมิล ใช้เป็นลูกดินผสมเหล็กบ้างนะครับสิบมิลนะครับ ลูกดินก็จะค่อนข้าง เบาหน่อยนะครับผม เพราะว่า กระป๋องก็จะ บางกระป๋องก็ยังมีสีเหลืออยู่ครับ อาจจะหนัก เรียบร้อยนะครับ ล้มไปก็เก็บเลยนะครับ ค่อนข้างแม่นนะครับผม ก็เราติดกล้องนะครับถ้าไม่ติดกล้องก็แม่นนะครับ เราจะมีวิธีเล็งของเรานะครับ ผมเคยสอนไปเป็นบางคลิปนะครับเส้นเล็งระหว่าง หลังไกที่เป็นร่องนะครับที่ผม บอกไปนะครับตรงนี้ไปหาเส้นกลางนะครับเส้นกลางระหว่างง่ามนะครับ ถ้าไม่มีกล้องนะครับผม เดี๋ยวมาจัดยิงให้หมดเลยนะครับ เอาไว้นะครับเหลืออีกสี่กระป๋องนะครับ เรียบร้อยนะครับเหลือสามนะครับ อากาศเย็นนะครับผม ทางบ้านผมตอนช่วงเช้า บางวันก็มีหมอกนะครับ ผมแนะนำนะครับผมถ้าจะให้แรงๆมากๆแนะนำให้ลูกค้าเอาไปใช้กับลูก ลูกเหล็กสิบมิลนะครับลูกเหล็กสิบมิลสิบสองมิลนะครับแรงมาก น้ำหนักจะดีนะครับ แต่ลูกแปดมิลก็เหลือกินเหมือนกันนะครับผม ก็ถือว่าแรงนะครับ แต่ลูกดินนะครับก็ได้ระยะใกล้ๆนะ ระยะไกลก็ได้อยู่นะครับแต่ก็ไม่แรงไม่สู้ ความแรงไม่สู้ลูกเหล็กนะครับผม ก็อยากให้ลูกค้าใส่แว่นไว้สักหน่อยก็ดีนะครับผมเพราะว่าเป็นปืนหนังสติ๊กเนาะ เดี๋ยวผมผมปิดฉากเลยนะครับ นัดสุดท้าย เสียงรถไถมาแล้วครับ ค่อนข้างดัง ครับจบนะครับผม หมดนะครับ เสียงรถไถมานะครับรถคีบอ้อยนะครับ ก็ค่อนข้างดังหน่อยนะครับผมต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวขอสต็อปก่อน ก็อาจจะมีรถวิ่งผ่านนิดนึงนะครับผมเพราะว่า อยู่ใกล้ทางนะครับติดทางนะครับผม นี่ผมมาเทสอยู่ที่ในไร่นะครับผม ในไร่ในสวนนะครับผม ความแรงนะครับผมระยะความแม่นนะครับประมาณนี้เลยนะครับ แม่นมากนะครับ ก็กวาดจนหมดเลยนะครับผม ระยะยี่สิบเมตรนะครับ ระยะนี้ จริงๆแล้วหวังผลได้ ยี่สิบถึงสามสิบ เมตรนะครับผม เพราะว่ารางยาวนะครับ ราคานะครับแจ้งใหม่อีกนะครับผม สี่พันหนึ่ง ถึง สี่พันสอง นะครับผมประมาณนี้นะครับมีโอนก่อนปลายทางอะไรอย่างนี้ครับผม ก็ราคามันก็โทรมาคุยกันครับผม ราคาเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรนะครับไว้ใต้คลิปนะครับโทรมาคุยกันได้นะครับสอบถามได้นะครับผม สำหรับ ไลน์ นะครับ ไอ ดี ไลน์ ก็เป็นเบอร์นี้เลยนะครับผมเอาไปใส่ใน ไอ ดี ได้เลยครับ ทรงลูกซอง ซี แซด นะครับคลาสสิกนะครับ ท้ายใหญ่นะครับ งานสไลด์ สวยงามเลยนะครับ ท้ายไม้ประดู่นะครับ แบบยาวๆนะครับช่วงชักหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเซนนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบห้าครับผม ประมาณนี้นะครับอยู่ใน ระหว่างนี้นะครับอยู่ใน อยู่ในเกณฑ์นี้นะครับ โอเคนะครับ นะครับสำหรับเช้านี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม เอาไว้เจอเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ แล้วเจอเจอกันใหม่อีกนะครับผมสวัสดีครับ